คลิปนี้เราพามาชมอนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์จังหวัดนครพนมนะคะ
อันนี้เป็นทางเข้าอนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์นะคะ บริเวณนี้จะเป็นอนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์นะคะ จังหวัดนครพนมค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เปิดกี่โมงคะพี่ออส
เข้าชมฟรีนะคะ ไม่เสียตังค่ะ แต่ว่าใครอยากบำรุงรักษาสถานที่ก็มีตู้บริจาคให้หย่อนนะคะ
บริเวณนี้เป็นทางขึ้นนะคะ ไปที่อาคาร โอ้ยโอ้ยจะเอน แต่ว่ามันมีทางที่สำหรับรถเข็นเข็นไปได้ด้วย นี่เป็นบริเวณทางที่เข็นรถเข็นนะคะ เอ่อสำหรับท่านที่มีรถเข็นเดินทางนี้ได้ค่ะ ดีจังเลย เป็นทางขึ้น รถเข็น
อนุสรณ์สถานแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติให้กับอดีตประธานาธิบดีโฮจิมินห์ค่ะ
แม่ <laughs> ตรงนี้เป็นที่รถเข็น สำหรับคนสวนะคะ เนี่ยเข็นมาถึงนี่ได้เลย แล้วเดี๋ยวก็เดินขึ้นไปที่อาคารนิดเดียวเองค่ะ อ่า นี่ตัวอย่างคือแม่เราเอง นั่งรถมาแล้วก็เดินขึ้นค่ะ เดินขึ้นอาคาร อ่า เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เดินขึ้นอาคารได้แล้ว เดินนิดเดียวค่ะ
รถเข็นสามารถเข็นขึ้นไปบนอาคารได้เลยนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องลงเดินแบบแม่เราได้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
นี่เป็นตัวอาคารค่ะ นี่เป็นท่านประธาน ประธานโฮจิมินห์ค่ะ ตรงนี้เป็นท่านประธาน โฮจิมินห์นะคะ โฮจิมินห์ นี่เป็นเป็นที่พักของ คุณแม่เลย มีเก้าอี้ให้สวได้พักได้นั่งนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราลงไปอ่านกัน
บริเวณรอบๆจะมีสวนสระน้ำและภูเขาจำลองให้เดินเที่ยวชมนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากค่ะ
มีสาวๆชาวเวียดนาม <laughs> ไม่ใช่ชาวเวียดนามกับคนไทย ใส่ชุดเอาใหญ่ เป็นไม้ไผ่ สาน อ๋อ นี่เหมือน ไผ่
บ้านจำลองซึ่งจำลองมาจากบ้านโฮจิมินห์ที่เคยมาอาศัยอยู่ที่บ้านนาจอกจังหวัดนครพนมค่ะ
สาน อ๋อนี่เหมือน
เป็นบ้านไม้ทั้งหลังชั้นเดียวแบบเวียดนามนะคะ มีห้องครัวแล้วก็ยุ้งฉางข้าวแบบดั้งเดิมแยกออกมาจากตัวบ้านค่ะ
ตู้กับข้าวเหรอ เป็นห้องทำกับข้าวมั้ง เห็นมีตู้กับข้าว เออ น่าจะใช่ ที่เก็บข้าว มีที่ตำด้วยค่ะ ตำข้าว อนุสรณ์สถานโฮจิมินห์ค่ะ
ค่ะ คลิปนี้เราขอลาไปด้วยวิวตรงอาคารอนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์นะคะ ถ้าท่านชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนช่อง Sister Journey สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของเรานะคะ บ๊ายบาย